แก้วะ ไอ้สายว่ามีคำตอบเลยวะ
อ๋อ มันเอาเหรียญมาใส่คือมีแต่หัวหัว
มีแต่ก้อยก้อยห้าตาเราดิ
<laughs> หนาว อ้วน เสียสายแล้วสู่เด้
หนาวแต่ฉากนี้นะ
เอา
ว่าไอ้เบียร์ระวังเบียร์เฮียใส่โทรศัพท์
เอาแบบเอาปลาไปให้ผมขวดนึง
จดนะครับ
ผมผมขอหน้าจังหน่อยนะ
เอาเลย
บอบอผมจะเทใส่นี่ไว้
อันนั้นคืออย่างรถออกบ่ได้บ่ครับ
บ่ให้มันล่มนะ
หนาว
สามกไก่ททหารนะครับเจ็ดหนึ่งสามแปดนะครับขยับรถให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
รถบิ๊กโซสีขาวนะครับสาม กไก่ททหารเจ็ดหนึ่งสามแปดขยับรถให้ด้วยนะครับ ผมครับ
สวัสดีท่านผู้ชมยามดึกครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาที กับบางกอกตะกร้อ Official กันเหมือนเดิมครับโดยแฮมนอลจุดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามครับ นะฮะสวัสดีทั้ง
ก้อยอีกแล้ว
หนึ่งร้อยสิบท่านด้วยนะครับ
ก้อยอีกแล้วก้อยอีกแล้ว ก้อยอีกแล้วเหี้ยก้อยก้อยตามที่หกกันเนี่ย
เหลี่ยมนี้นะฮะ
ร้อยห้าร้อยเดี๋ยวไปพูดได้ไหม
เหลี่ยมนี้เสิร์ฟฟรีสไตล์ข้ามฟรีสไตล์นะครับ
โดนกูก็พี่สายไปสามโดนไปห้าโดนไปสามพันแล้ว
<coughs> ในการเสิร์ฟฟรีสไตล์ไม่น่าจะหลุดเส้นสองนะครับ จีนอุดรเจอเจอกันกับหนึ่งประทายครับ
ห้าร้อยครับห้าร้อย
จะมีรถเกี่ยวกันอยู่นะครับให้ความร่วมมือรถของท่านด้วยนะครับ รถเกี่ยว
นู่นนู่นนู่นยืนอยู่นู่นลายๆนู่นไอ้สาย
รถบิ๊กซู
มาเอาเงิน
สามกไก่ททหารเจ็ดหนึ่งสามแปดนะครับ
เจ้าได้เรียนบ่ แน่เพราะได้เงินไม่แบ่งเลยนะ
สวัสดีคุณชาวลิตด้วยนะครับหนาวมากเลยนะครับตอนนี้มีกี่องศาแล้วดูดูอยู่ Google หน่อย
ฮะ
กี่องศาแล้ว
สิบเก้าสิบเก้าครับสิบเก้าดูเมื่อกี้
สิบแปด สิบสิบเก้านะ
อยู่กับผมเอาเจ้าเขาก็เอินถามหาทุกสายเนาะ
<laughs> หนาวมากนะครับสิบเก้าองศาสิบแปดองศากันก็สิบแปดนะครับ
ผมผมผมสิบแปด สิบแปดสิบแปด กล้องไอ้กล้อง
เสร็จจากคู่นี้เราก็จะไปน่าจะไปหาน้ำร้อน นะฮะน้ำร้อนก่อน
เอามาคนละกระป๋อง
หนาวมาก ขอบคุณครับขอบคุณคุณเบียร์ด้วย
เดี๋ยวขึ้นตัวนะครับขยับเรียนให้ด้วยนะ
กล้องกล้อง ถามใครด้วยนะมีกาแฟร้อนไหม
เจ็ดหนึ่งสามสอง
ถามใครด้วยมีกาแฟร้อนไหมถ้ามีกาแฟร้อนเอาพี่เอาแก้วหนึ่งเลยวะ
ครับเอาแก้วหนึ่ง
ถ้ามีกาแฟร้อนเอาแก้วหนึ่ง กาแฟเย็นเอาไหม
เอาน้ำร้อนก็ได้เอาเอาน้ำร้อนเฉยๆก็ได้
จะเย็นเลยเย็นเปล่า
เย็นไม่เอาเอาเอากาแฟหรืออะไรก็ได้เอาแบบร้อนๆอ่ะ
ร้อนก็ลำบากกินเนี่ยยามกินก็ต้องนั่งมานั่งเป่า
ตัวนี้เป็นการเบื่อเสิร์ฟ
เออ
อีกลำบากอีก
สี่แต้มแล้วนะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าลิ้นไม่รับรสอีกอะ
เสียได้ครับ
ดาดลิ้น
นี่อย่าง สองร้อยนึงอ่ะ ไอ้กล้องไปซื้อเบียร์เรียกสองร้อย
เหยียบเส้นเส้นหลังนะครับเหยียบได้ไม่หลุดนะครับ
เนี่ยยามตะโกนเรียก
สามแต้มกันทีเดียวนะครับ
เออก่อยอีกแล้ว ก่อยตาที่หกแล้วลูกพี่
เอ้า
ทำที่จะเป็น
ได้บอกกัน
ก็ได้อยู่ดีเลย
การเสิร์ฟก่อนนะครับ
โอ้
ก่อยตาที่หกแล้ว
เอาแล้วครับ
ทีมพร้อมนะครับ ศูนย์ศูนย์
แต้มศูนย์ศูนย์ครับ สายมาครับ หนึ่งประไทย โอ้โห
ครับเปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับไม่หลุดเส้นสองครับ
ศูนย์ศูนย์
แต้มศูนย์ศูนย์ครับ นี่ฮะ โอ้ยลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
ลงตัวครับ หนึ่งประทายน่าจะสามสิบเก้าสี่สิบแล้วนะครับ อายุนะฮะ
หนึ่งศูนย์
แต้มหนึ่งศูนย์ นี่ฮะลูกนี้ครับ
เปลี่ยนส่ง
ไปนวดเลยครับ <laughs> ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้ ขอบคุณแม่อินขนมครกชวังครับต้นทุนน้อยขายง่ายกำไรดีนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักผ่าน
ศูนย์หนึ่ง
ก็แชร์ไปมัน
เพจบางกอกตะกร้อ
ก็แชร์มันมันคือเป็นแบบ
Official ในครั้งนี้ครับ
ฮะ
ได้แต้ม
ไม่มี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แล้วลูกพี่ก็แชร์มันคือเป็นแบบนี้ อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สองครับหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออใช่แล้ว
อันนี้แชร์แล้วมันบอก
เท่า
นี่ฮะเฉือนนิดนึงครับ
มีหลายเหลี่ยม
ได้แต้ม สองหนึ่ง
แต้มสองต่อหนึ่งครับ นี่ฮะ ระวังให้ดีครับโดยเฉพาะเท้าซ้ายครับ
ตอนนั้นยังเสิร์ฟกันทำเหรียญอยู่เลยเว้ย
หนึ่งสอง
แต้มอยู่หนึ่งสองครับ ดูครับลูกนี้ซ้ายสุดเหมือนกันครับ
สี่
มีซ้ายก็ต้องมีซ้ายเหมือนกันครับ โอ้โห หนามยอกต้องเอาหนามบ่งครับ
หกตาแล้วไอ้กูหกตาแล้วเจ้า
เกมเสิร์ฟของหนึ่งประทายมาแล้วครับ
ไอ้เกมนี้เกมนี้แมตช์ที่หกเลยนี่
สวัสดีคุณเบคฮันเตอร์ด้วยคู่นี้จริงกันเลยนะครับฝั่งละ ห้าพัน นะครับน่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอ้โห
ได้แต้ม
เจ้าตัวเคยชนะเก่งบ้านมะขามที่ประชาธิปเจ็ดเก้ามาแล้วนะครับในยุคแรกๆ
สามสอง
แต้มสามสองครับ สายอีกครั้งหนึ่งครับ จีน ถ้าเปรียบเทียบกับการ เคลื่อนที่ในจีนน่าจะ มีเยอะกว่านะครับ
โมครับ
ประสิทธิภาพและการเคลื่อนที่หนุ่มกว่า
กลับเลย
กระติบแพ้นะครับแพ้เยอะเลย น่าจะประมาณสิบสามต่อสามนะครับประมาณนี้
สองสาม
แต้มอยู่ที่สองสามครับจีนอุดร นี่ฮะเฉือนด้วยหลังเท้ามาเลยครับ จีนอุดรเนี่ยมีความคล่องตัวนะครับ ออกไทย พี บี เอส มาแล้วนะครับประเภทคู่ กับกล้วยท่วมโลกนะครับ
สามเท่า
สามเท่า นี่ฮะ มีซ้ายมีขวาครับ สนับสนุนในการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับโดยแม่อินขนมครกชวังต้นทุนน้อยขายง่ายกำไรดีครับ
เปลี่ยน
ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ครับ
สามเท่า
แต้มสามเท่า นี่ฮะเฉือนด้วยซ้ายครับโอ้ยลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้ อายุสี่สิบกว่าในการเคลื่อนที่ลงตัวครับ หนึ่งประทาย
สี่สาม
แต้มห่างกันที่หนึ่งแต้มสี่สาม โอ้จีนอุดรครับยังโน้มตัวเปิดด้วยปลายซ้ายครับมาหรือเปล่า โอ้โห
ไกล
พร้อมนะครับ นักกีฬาพร้อมครับ สามสี่
แต้มสามต่อสี่ครับ นี่ฮะ
แต้ม
โอ้โห คนละช่วงวัยเลยครับ แต่ทางด้านหนึ่งประทายเนี่ยก็ถือว่ามีความคล่องตัวทางด้านเกมเสิร์ฟเหมือนกันนะครับอันตรายเหมือนกัน
สี่เท่า
แต้มสี่เท่า นี่ฮะมีซ้ายเหมือนกันครับจีนอุดรครับลูกนี้ครับ โอ้โหไล่หน้าซ้ายแบบดื้อๆครับโดยเฉพาะลูกเสิร์ฟ โอ้ท็อปสปริงด้วยหลังเท้ามาหนักๆแบบนั้นครับซ้ายสุดเลย สวัสดีไปยังโปรทุนสายสามด้วยนะครับ
ห้าสี่
แต้มขยับขึ้นที่หนึ่งแต้มก็ห้าสี่นี่ฮะ โอ้จีนอุดร อาจจะมีประสบการณ์ก็จริงนะครับแต่ความฟิตของจีนอุดรเนี่ย ความฟิตและความสดวัยรุ่นกว่าครับ ถ้ายื้อกันนานๆน่าจะอยู่ที่จีนอุดรเลยครับ
หกสี่
ฉีกที่สองแต้มครับหกสี่นี่ฮะ โอ้โห เป็นโจทย์สำคัญแล้วครับ หนึ่งประทาย ฟอร์มก็ต้องพยายามที่จะกลับมาครับโดยเฉพาะลูกเสิร์ฟ นี่ฮะ จุดพลุขึ้นมาสูงเลยครับ
หกสี่
นี่ฮะ
สี่หก
แต้มสี่หกครับ สายอีกครั้งหนึ่งครับ จุดพลุขึ้นมาสูงนิดเอาแต่ โอ้จีนอุดร แน่นจริงๆครับมีทั้งซ้ายทั้งขวา
หก สี่
แต้มหกสี่ครับ นี่ฮะระวังให้ดีครับ <laughs> คือเปิดห้องโรงแรมนอนแล้วครับคุณสถิตจันเคือนะฮะคือ เปิดห้องแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ถนัดหรอกเพราะว่า แอดมินไม่ค่อยถนัดนอนโรงแรมนะครับ
สี่หก
ปกติถนัดนอนแต่คาราโอเกะ
<laughs> โอ้
ดีครับ
กินได้ลูกเสือมา
ถ้าให้แอดมินนอนสามชั่วโมงเนี่ยแอดมินเอานะครับ
หก
แต่ถ้านอนเป็น สว่างแบบนี้แอดมินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เอาแล้วครับจีนอุดร อยากเห็นจีนกับเดี่ยวกับบอลน้อยไม่น่าจะถึงบอลน้อยนะครับ ถ้าเดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับ
หก
สวัสดีคุณสมคิดด้วยหกต่อห้าครับ จีนอุดร เอาเลยครับนี่ฮะ
แต้ม
<coughs> ก็ต้องพูดถึงเรื่องลูกเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับ
พร้อมครับ เจ็ดห้า
แต้มอยู่ที่เจ็ดห้าครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับ ในแผลนี้ครับจีนอุดร
แปด
<laughs> ไม่มีครับไม่มี <laughs> ขอบคุณในการ ทักทายของสถิตจันเครือด้วยนะครับ
ห้าแปด
แต้มห้าแปดครับ นี่ฮะเฉือนอีกแล้วครับ โอ้ยวันนี้ จีนอุดรมีลูกเสิร์ฟและมีเกมโต้ครับ แต่ทางด้านของหนึ่งเบอร์ไทยไม่มีเกมโต้ครับ มีแต่ลูกเสิร์ฟล้วนๆครับ
หกแปด
หกต่อแปดครับ มันเฉียงขึ้น
โอ้โหซ้ายสุด
บางทียังเป็นพันแต่ไง
นี่
เป็นพันไงรู้ไหมแต่มันดักสุด คันไรสดอยู่ตั้งยุ่งเทียนโอ้ยบุบบุบบุบ
คนมักคารม
หนุ่มชาวร้อยเอ็ดครับดีข้างๆ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ นี่ฮะ จีนอุดรยังโน้มตัวเปิดด้วยแปลงง่ายๆครับมาแล้วครับ โอ้โห
เปลี่ยนตรงครับ
จีนอุดรนี่ทีเด็ดเหมือนกันนะ สังกัด
แปด
ค่ายของไกรสอนราชสีห์นะครับ มีทั้งเตะถ้วยเกียรติยศนะครับ แล้วก็ชิงเงินรางวัล
ได้แต้ม
นี่นะฮะสภาพครับ ความฟิตก็ไปว่าว่ากันไปตามกาลเวลาแล้วครับร่างกาย แต่ก็ต้องชมเชยครับสี่สิบกว่าแบบนี้เนี่ย มีความฟิตขนาดนี้ได้ก็แอดมินก็ต้องชมเชยครับ นี่ฮะ สู้กันต่อไปครับ พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวแปรข้ามฟรี
เจ็ด
บอลน้อยบ้านประคำเดี๋ยวแปรข้ามฟรีกับหนึ่งบางชันนะครับ หรือหนึ่งบางเลนนะครับนะฮะ บางคนบอกว่าแอดมินทำไมไม่โพสต์ เกี่ยวกับราคาหน่อย ที่เขาโพสต์กันนะครับแอดมินไม่สามารถที่จะโพสต์ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันมีราคาขานต่อกันในข้างใน นะครับเราก็กลัวที่จะเพจปิวนะครับหรือโดนบล็อกนะครับ ก็ต้องเข้าใจแอดมินนะฮะเพราะว่า แอดมินไม่ได้มีไปส่วนมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วนะครับ
ได้
ไม่ว่าคุณจะได้จะเสียนะฮะแอดมินเป็นเพียงแค่สื่อนะครับ
ไหนไหนว่าขายขายงัวหมดยัง
นะครับ บางทีเห็นเพจอื่นที่เขาโพสต์นะฮะ ก็บางคนจะอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมแอดมินเพจบางกอกตะกร้อ Official เนี่ยไม่โพสต์เหมือนคนอื่นนะครับ เราไม่กล้าที่จะโพสต์นะครับเพราะว่าเราเป็นเพจนะครับ กลัวจะโดนบล็อกนะครับ กว่าจะมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่า มันลำบากเหมือนกัน
โอ้ยลม
นะฮะแต่ก็ เป็นกำลังใจให้ตัวเอง
เย็นหูใจเลย
นะครับ
สิบเจ็ด
แต้มห่างกันเยอะครับสิบต่อเจ็ด สายมาครับ
ออกครับ
นาวินเตะคู่ไหนครับสวัสดีคุณนาวิน
ตอนนี้ตีตีห้า
นะครับ นาวิน เค บี พี ด้วยนาวินตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายเป็นไงบ้างส่งบอกเอ็นไปหน่อย
เปิดต้องเลย เติมได้ครับเติมได้
เดี๋ยวให้เขาคุยกันให้เสร็จก่อนค่อยเสิร์ฟ
พร้อมครับ เจ็ด
แม่ถ้าสมมติว่า
เจ็ดต่อสิบครับ นี่ฮะซ้ายสุดอีกแล้วครับ โอ้โหโดยเฉพาะเท้าซ้ายครับ
เสิร์ฟไหม
ก้าวแทบไม่ทันครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนหนึ่งไอ้
เกมเสิร์ฟของหนึ่งประทาย
ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งที่เจ็ดนี่ไปตีอยู่เชียงใหม่เชียงรายนี่เห็นจังไดเนาะ
นาวินฟิตมาก
แปดสิบ
แปดต่อสิบครับ โอ้โห เกือบไปแล้วครับ
วัดวัดมึงไปเขาลอกไงมึงดูพี่ฟูมั่งฟูก็เครียดเนี่ยโป้ก้อยเนี่ย
สิบแปด
แต้มอยู่ที่สิบต่อแปดครับ เอาเลยครับดูดจังหวะหนึ่งสองแบบนี้ครับ ลั่นไปแบบนั้นครับลงโทษได้หรือไม่จีนอุดรแล้วครับลูกนี้
แต่แต่
โอ้โดนทำโทษครับถ้าลั่นไปแบบนั้นครับ ก็ต้องเห็นใจครับกับ สภาพกับความฟิตนะฮะ อาจจะฟิตก็จริงแต่โดนวัยรุ่นไปครับ
สิบเอ็ดแปด
แต้มสิบเอ็ดแปดครับห่างกันที่สามแต้ม เฮีย
แต่แต่
โอ้โห
สิบแต้มได้เกมครับ สิบสองแปด
แต้มห่างเยอะครับสิบสองแปดเกมหรือไม่เกมนี่ฮะยืนมองเลยครับ
สามแปดเกม
โอ้ได้แค่แปดแต้มครับหนึ่งประทายครับโอ้เจ้าตัวถึงกับเกาหัวเลยครับกับฟอร์มนี้
ตามวัยตามอายุ
เอาละครับตามวัยตามอายุสู้กันต่อไปครับ
เพื่อน
กับเส้นชัย กับความหวังกับ
คนหนึ่งกำลังขึ้นอีกคนหนึ่ง
สภาพร่างกาย
ถอยลง
นะฮะอย่าอ่อนแอครับสู้ต่อไปพิสูจน์ตัวเอง กับหน้าบรรดาแฟนเพจ
ต่อไปป๊อกเดียวนะพี่
นะครับ ปอกเดียวใครอีก
เสกสรรกับสมรสร้อยเอ็ด
เสกสรรกับสมรสร้อยเอ็ด
ครับ
<laughs> ปอกเดียว
ครับเสกสรรเสิร์ฟขวา
บรรดาแฟนเพจครับ ดูเสกสรรกับสมรสร้อยเอ็ดไหมครับ แปรปอกเดียวนะครับ
ให้ป๊อกเดียวทุกอย่างพี่
ปอกเดียวทุกอย่างเลยนะครับ
ไม่ว่าไม่
ดูไหมฮะเสกสรรกับสมรสร้อยเอ็ด นะครับเอาแถมคู่หนึ่งแล้วกัน เสกสรรกับ เสกสรรกับใคร
สมรสร้อยเอ็ด
สมรสร้อยเอ็ดนะฮะ ปอกเดียวทุกจังหวะนะครับ อ่ะ เรามาดูกันครับ
หรือว่าเขาจะแก้กันเดี๋ยวดู แค่ไปวอร์มแต่เห็นเขาจีบกันนะว่าต่อคู่นี้
ต่อคู่นี้ไหม
ว่าต่อคู่หนึ่งประทายเนี่ย
ไม่มี
นี่
มีไหม ไม่มียังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเราก็
พร้อมอยู่มั้งเนี่ย
ดูไหมครับ
เห็นเขาจีบกันแล้วนะว่าจะขอต่อเนี่ย เอาเขาแก้เหรอ
เอาแก้นะครับ แก้เราไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะ
แก้เสียบอยแก้เสียบอย
เสียบอยก่อนนะครับถ้าเสกสรรมาเราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ พักสักครู่ ขอบคุณในการดูบรรดาของบรรดาแฟนเพจทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบห้า user ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าเสกสรรมาเราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับในการไลฟ์สดในครั้งนี้โดยแม่อินขนมครกชวังครับต้นทุนน้อยขายง่ายกำไรดี
ไม่เปลี่ยนรองเท้าไม่เตะแล้ว
ไม่เตะแล้วนะครับไม่เปลี่ยนรองเท้านะครับ
อันนี้แก้บ่ครับอันนี้แก้บ่
ไม่ได้ดูนะฮะ
ไม่เปลี่ยนรองเท้า